สวัสดีค่ะ หมอนลัทนะคะทันตแพทย์หญิงนลัท ว่องวัฒนะ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังว่าคนไข้ที่ไม่มีฟันเลยทั้งปากเนี่ยเราจะมาใส่ฟันแบบไหนได้บ้างนะคะ แบบที่หนึ่งเลยนะคะก็คือการใส่ฟันปลอมแบบถอดเข้าถอดออกเป็นแบบถอดได้นะคะ โดยลักษณะของฟันปลอมเนี่ยจะมีฐานซึ่งมีขนาดค่อนข้างกว้าง และจะซีลไปกับบริเวณร่องของเหงือกนะคะ พอมันแนบไปกับเหงือกแล้วเนี่ย ก็จะยึดติดกันแบบสุญญากาศนะคะ ทีนี้ข้อดีก็คือค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างย่อมเยาลงมานะคะ แต่ข้อเสียคือมันจะมีการหลวมหลุดง่ายนะคะ แล้วบางคนคนไข้บางคนก็อาจจะมีความรู้สึกคลื่นไส้เวลาใส่เพราะว่าฐานจะค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็จะรับน้ำหนักในการบดเคี้ยวได้ไม่มากนักนะคะ เพราะว่าฟันปลอมเนี่ยจะวางรับน้ำหนักอยู่บริเวณสันเหงือกนะคะ แบบที่2นะคะก็คือการที่ใช้รากฟันเทียมเนี่ยเป็นตัวช่วยยึด ฟันปลอมนะคะ เป็นแบบถอดเข้าถอดออกได้นะคะพูดง่ายๆก็คือฟันปลอมเหมือนแบบที่1เนี่ยแหละ แต่มีการเพิ่มขึ้นมาก็คือมีการใช้รากฟันเทียมเนี่ยช่วยยึด พอใส่เข้าไปมันก็จะเข้าไปคลิปกลึกลงไปกับรากฟันเทียม รากฟันเทียมมีหน้าที่ในการช่วยให้ฟันปลอมไม่หลุด แต่ไม่ได้ช่วยในการรับน้ำหนักนะคะ โดยจะใช้รากฟันเทียมเนี่ยในขากรรไกรล่างใช้2ราก ขากรรไกรบนเนี่ยใช้ประมาณ4รากนะคะ โดยลักษณะของฟันปลอมก็จะมีฐานค่อนข้างใหญ่เหมือนเดิมเลย แต่สามารถที่จะเคี้ยวของเหนียวๆได้ แล้วคราวนี้เคี้ยวแล้วก็จะไม่หลุดแล้วนะคะ แบบต่อไปนะคะก็จะเป็นลักษณะของ bar over denture แล้วก็คือมีการใช้รากฟันเทียมเนี่ยถ้าขากรรไกรล่างก็อาจจะเป็น4ราก ขากรรไกรบนก็อาจจะใหญ่ขึ้นเป็น 4-6 รากแล้วในการเป็นบาร์แล้วก็คลิปกับฟันปลอมนะคะ โดยอันนี้เป็นลักษณะของ implant support over denture ก็คือรากฟันเทียมเนี่ยจะช่วยในการรับน้ำหนักของการบดเคี้ยวด้วยนะคะ ฟันปลอมฐานก็จะเล็กลงนะคะ แล้วก็สามารถถอดเข้าถอดออกทำความสะอาดได้เหมือนฟันปลอมปกติดังเดิมนะคะ แต่มีข้อดีก็คือน้ำหนักในการบดเคี้ยวเนี่ยก็จะอยู่บริเวณรากฟันเทียมในการช่วยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสามารถเคี้ยวของแข็งของเหนียวเพิ่มขึ้นได้นะคะ แต่ข้อเสียก็คือ ก็มีการใช้จำนวนของรากฟันเทียมเยอะขึ้นละนะคะ ก็อาจจะมีการผ่าตัดที่เยอะขึ้น แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นตามลำดับ แบบต่อมาก็คือแบบที่เป็นแบบ fix นะคะ ก็คือแบบลักษณะติดแน่น โดยมีการใช้รากฟันเทียมเนี่ยอย่างน้อยนะคะ ฟันล่าง4ราก ฟันบนเนี่ยใช้ 4 6 8 นะคะ ขึ้นอยู่กับกระดูกขากรรไกร แล้วก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของลักษณะการบดเคี้ยวของคนไข้นะคะ โดยจะใช้กี่รากเนี่ยต้องให้คุณหมอประเมินอีกครั้งหนึ่ง โดยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนสะพานฟันเลย คือเหมือนเราได้ฟันธรรมชาติกลับมาเป็นสะพานฟันบนรากฟันเทียมนะคะ และแบบสุดท้ายก็คือเป็นลักษณะ all on 4 all on 4 เทคนิคเนี่ยคือการใช้รากฟันเทียมเนี่ย อย่างน้อย 4 รากประมาณ 4 รากนะคะ โดยการที่ถอนฟันปุ๊บเนี่ยทำการกรอแต่งกระดูกขากรรไกรแล้วใส่รากฟันเทียมไปเลย โดยถ้ารากฟันเทียมเนี่ยสามารถใส่แล้วมีความแน่นได้มากกว่า 35 นิวตันเป็นต้นไปเนี่ยก็สามารถที่จะต่อกับฟันปลอมได้เลยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นฟันปลอมที่ลักษณะเป็นรูป U ตัว U นะคะ ล็อกอยู่บนรากฟันเทียม โดยลักษณะนี้จะเป็น immediate load ก็คือสามารถที่จะใส่ฟันปลอมเนี่ยยึดติดกับรากฟันเทียมได้ทันที คนไข้จะมีฟันได้ภายใน 1 สัปดาห์นะคะ อันนี้ข้อดีก็คือคนไข้เนี่ยสามารถที่จะได้ฟันทันทีไม่ต้องรอเหมือนวิธีอื่นนะคะ เพราะว่าวิธีอื่นเนี่ยจะต้องรอ healing period ก็คือ 4 เดือนนะคะ คนไข้จะต้องรอ healing period ประมาณ 4 เดือนนะคะ ถึงหลังจากที่ฝังรากฟันเทียมถึงจะสามารถใส่ฟันได้นะคะ แต่ถ้าลักษณะของการทำ immediate load all on 4 เนี่ยก็คือจะสามารถใส่ฟันปลอมได้เลย แต่คนไข้มีข้อแม้ก็คือต้องรับประทานอาหารอ่อนๆเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะเป็นลักษณะของตัวอย่างทั้งหมดของการใส่ฟันนะคะ แบบทั้งปากเนาะแต่ทีนี้แบบไหนที่เหมาะสมกับเราเนี่ยอาจจะต้องคุยกับคุณหมอแล้วก็ปรึกษากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไว้โอกาสหน้าหมอจะมีเรื่องเคล็ดลับเกี่ยวกับการใส่ฟันทั้งปากนะคะ หรือและการทำรากฟันเทียมเนี่ยมาฝากกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ